ไปใช้กูจ้าไปใช้
เอากิ๊บมาใส่ น้องแน่ นี่หยัง อิหยังนั่น
อืม
ไอ้เขาเอิ้นอิหยัง
เนี่ย
แหวน
เนี่ย
แหวนหันหน้ามาให้พ่อแน่
เนี่ย
เอามาให้พ่อใส่แน่
แม่
หมีบ่
อืม
มีรูปหยังแน่
ต้องไม่ใช้ ต้องไม่ใช้
น้องบ่ใส่ โอ้สวยงามแท้วะ ทำไร ทำไรคะ ทำไรคะ เจ้าหญิง เจ้าหญิงทำไรคะ
ไม่ใช่
เออ เสา เสา เจ้าหญิงเป่าอันนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ เป่าแตรให้ฟังหน่อยสิคะ ดังไหมคะ
เอ้ย เฮ้ย
อ่ะ เจ้าหญิงมาโยนอะไรนะคะ นี่ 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 ไปบ้านย่าไหม
มานะ
ไป ไปไหม
อือ
ไม่ไปเหรอ พ่อไปนะ หนูไปไหม ไม่ไป ไปบ้านย่าบ่
มานะ
อีหลาไปบ่
เอาไป
ไปหาพิมพ์บ่
ไปที่
หนาวบ่
เอา
ล้างหน้าไป
เอาแม่
ล้างไป <laughs> ล้างหน้าไป เว้าดีๆเว้าดีๆ หิวข้าวแล้วบ่ ฮะลูก
ไม่เอา
หิวไป หิวข้าวไป หิวข้าวไป กินข้าวมันไก่บ่ ฮะ น้องเน่ กินข้าวมันไก่บ่ คือมัดผมงามแต่ว่ามื้อนี้ คือให้แม่มัดผมให้วะ
คือนางงามแท้
ฮะ
คือนางงามแท้
นางงามแหล้วนางงามเนาะ
เฮ้
แฮ่
นางเป็นกุลสตรีแท้
นางพับเพียบพร้อมเด้อพี่น้อง
ข่อยเป็นหยังก็ให้ข่อยหวีผมติ
อืม
ข่อยค่อยค่อยเฮ็ดค่อยสุดเท่าที่ค่อยได้
ไม่ยอมให้
กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม
ใจ
ฮะ
หมัว
หมูอยู่ไหน
เสื้อผ้าสิเอาไปซัก แค่ว่ามาขัดกางเกง ซักเสื้อก่อน ก่อนซักกางเกง
เอาไหน โอ้ยไม่ฮ้อน
อากาศก็ยังฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง
มันเอา
มันครึ้มบ่แม่นมันเอา
นั่นละ
นี่นี่ไปซอกขนมกิน เดี๋ยวสิพาเขาไปซื้อผัก สิมาออมไก่พี่น้อง เอาไก่ออกตู้แล้วบ่แม่
จ้า
เดี๋ยวสิออมไก่สู่พี่น้องกิน อยากกินออมไก่ ไป
หนึ่งสองสาม
มามา
มาแล้วนะ
เอายังวิตามิน เอาไปไว้เอาไปไว้ อีหลานสิไปซื้อผักกับแม่บ่นี่
ไปปะ ไปน้ำแม่มั้ง
ไป ไปซื้อผักมาอ้อมไก่เอาไว้เอาว่างเอาว่างไว้หันนะ โอเค วางไว้หันละลูก โอเคโอเคเก่งมากไป มา ไป เดี๋ยวไปซื้อผักก่อนพี่น้องเข้าไปบ้านยาก่อน
โคตรอีกแล้ว
เฮ็ดอิหยัง หึ นั่งเงียง อื้อบ่ ละอึดบ่
โอ้
บ่
ยเชียงยัง
ยังเกาะ
พ่อเชียน พ่อยัน
บ่ยาน
พ่อเชียนนม
ยานล้มอืม เพิ่นยาน ถ้าเพิ่นมาไกลจักรยานเพิ่นสิว่า ยานล้ม ยานจักรยานล้มใส่ อืม เวลาเวลามายืนนี่เพิ่นก็สิว่ายานล้มยานล้มจักรยานสิล้มทับเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าจักรยานมันล้มง่ายเด้ จักรยานล้มบ่ลูก อืมจักรยานล้ม หนูจะไปบ้านย่าเหรอ เบาหูเรียงหลายคำ
นั่นนะ
บ้านย่า ไปหาใครคะ ฮะ น้องเน่ไปหาใคร ไปหาไปหาพี่ พี่อะไร พี่อะไร รถกับมียาขี่ตมนี่ ห้องจะเหมือนนาฝนไปพี่น้องบ่ทันเลยล่างอยู่ <laughs> นี่แหละรถบ้านทุ่งมึงเนี่ยถนนดินแดง ว่าสตาร์ทเหรอ หนูสตาร์ทเป็นด้วยเหรอลูก โอ้สตาร์ทอืมคนเก่งสตาร์ทเว้ยสตาร์ท สตาร์ทให้พ่อดูดิ อู้หูเรียงความนี้ โอ้เขาสตาร์ทอย่างนั้นเหรอ โอ้เขาสตาร์ทอย่างนั้นเหรอลูก โอ้ นี่เหรอเขาสตาร์ทอย่างนี้เหรออ้าวสตาร์ทดิ เอาเอาเขาเอาอะไรถีบ เขาเอาอะไรถีบ เขาไม่ใช่ใช้มือนะลูกเขาใช้ เออ เออสตาร์ทดิ อู้ เก่งว่ะ ความจำดีว่ะเห็น พ่อแม่ทำแล้วก็ทำเป็นนี่ว่ะ อื ม แม่มีกุญแจ เฮ้ยใครมา มาดูดิใครมา ใครมา โอ้พี่ พี่มา อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะพาเนเน่ไปเอ่อ ในบ้านก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ฮักเนเน่ครับผม ทุจ้า จ้า ฮะ ลุง ลุงเฮ็ดหยัง
เอียงวัน
เออนี่ลุง นี่ลุงเฮ็ดหยัง
เอียงอีปูอีวงปัน
ฮะ
เอียงปัน
อีลุงป่าบ้าน เว้าหยังพ่อฟังบ่ฮู้เรื่อง
เอียงปัน
ฮะ
เอียงปัน
อ๋ออีลุงแปรงฟัน ลุง ลุงแปรงฟัน
เอียง
เอออีลุงไปหา ใช้เบ็ด <laughs> อีลุงแปรงฟันนะครับไปปะ ไปก่อนครับพี่น้อง